มึงทำอ่ะมึงรู้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง มึงไม่รู้ไงเพราะมึงไม่รู้เรื่องคนอื่นเลยมึงสนใจแต่เรื่องตัวเอง
ดาลี่เบกกิ้งโซดาเฟรชมินต์วิปโฟมหนานุ่ม ฟันขาววิ้งปากหอมปิ๊งเลย
ชีวิตมึงแม่งสบายเว้ย เห็นแก่ตัว สุดท้ายมึงก็เหมือนพ่อมึงอะ
กูเลือกไม่ได้ไง มึงเองก็น่าจะเข้าใจมากที่สุดไม่ใช่เหรอ มันเลือกได้ที่ไหนอะ กูเลือกพ่อได้เหรอ
กูก็เลือกพ่อไม่ได้
มึงก็มีปัญหากับพ่อปะ
แต่กูเลือกที่จะไม่ทำแบบพ่อได้ กูหวังดีกับมึงมากนะ กูหวังอยู่ลึกๆว่ามึงจะไม่เป็นแบบพ่อมึงอะ ดูมึงทำกับกูดิ มึงด่ากูมึงบล็อกกูมึงไล่กูอะ มึงจะให้กูรู้สึกยังไง แต่กูผิดหวังในตัวมึงมากเลยว่ะ กูแค่อยากเป็นเพื่อนมึงอะ
เออกูขอโทษเว้ยกูขอโทษจริงๆกูไม่ได้ตั้งใจจริงๆขอบคุณมากที่มึงที่มึงหวังดีกับกูแต่กูไม่ ใจ
ดีเซลดีเซลดีเซล
ขอโทษได้ไหม
ดีเซลดีเซลดีเซลหยุด มึงโง่ปะเนี่ยหยุด
เออกูโง่ ใช่กูโง่ โง่
ไม่ต้องทำขนาดนี้เลย
หนูอะ หนูอะ
ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย
ขอโทษ
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย